ขนาดต้องขอเลื่อนเวลาในการจะส่งข้อชี้แจง
เนี่ยมันแย้งกันหมดเลยนะอาจารย์
เออ
<chuckles>
คือถ้าคุณมั่นใจตัวเองคุณจะเลื่อนทำไม
กลัวทำไม อืม
แต่ที่เขาเลื่อนถึงวันที่สี่มันก็จบไปแล้วใช่ไหม
มีสาวกขอให้เลื่อนอีกหกเดือนด้วยนะอาจารย์
นั่นไงพี่กำลังจะพูดเรื่องนี้เลยใช่ไหมครับ
อ๋อเหรอฮะ <chuckles>
พวกใจดีสู้เสือก็บอกรอดไม่เห็นกลัวอะไรเลย
ใช่ใช่
นะคะแต่ก็มีสาวกคนหนึ่งบอกว่า
อืม
อย่าเพิ่งอ่านคำวินิจฉัยได้ไหมอ่ะ
อืมครับ
ขอให้เลื่อนไปหกเดือน
โอ้โห
เพราะเรากำลังมีวิกฤตความการพิพาทระหว่างไทยกับกัมพูชา
ครับ
ดังนั้นต้องให้นายกรัฐมนตรีตัวจริงออกมาบัญชาการการต่อสู้เฮ้ย
<chuckles>
พี่มองประเด็นอยู่สองประเด็นในเรื่องนี้
ครับ
ประเด็นที่หนึ่งถ้าคุณคิดว่ารอดอย่างที่พวกคุณออกมาเห่ากันอยู่เนี่ย
อืม
คุณจะขอให้ศาลเขาเลื่อนคำวินิจฉัยทำไม
ตัดสินไปเลย
ก็รอดนี่
ใช่มั่นใจอย่างนั้น
ถูกไหม
ใช่ใช่
เออถ้ารอดก็ตัดสินไปเลยคุณจะมาขอเลื่อนทำไมอ่ะ
ครับ
เออแต่ในขณะเดียวกันการที่คุณขอเลื่อนไปหกเดือนเพื่อให้มาทำหน้าที่เออขอเลื่อนไปหกเดือนแล้วก็ขอให้ยกเลิกไอ้คำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เพื่อให้มาทำหน้าที่ใช่ไหมคะ
อืม ครับ
ถ้าคุณคิดว่าจะรอดคุณก็ไม่ต้องเลื่อน
อืม
แล้วก็ได้กลับมาปฏิบัติหน้าที่แต่คุณขอเลื่อนเนี่ยแปลว่าอะไรคุณคิดว่าน่าจะไม่รอดจึงต้องขอเลื่อน
อืม ใช่
โอ้เพราะถ้าไม่รอดอ่านคำวินิจฉัยปั๊บก็แปลว่าหลุดเลย
อ่า ใช่
หลุดเลยแล้วก็ไปทั้งคณะด้วยนะ
ใช่ครับ
นายกรัฐมนตรีหลุดก็หลุดกันทั้งคณะ
อืม
เพราะฉะนั้นคำว่ารอดไม่เห็นมีอะไรเพราะชี้แจงได้
อืม อืม
กับขอเลื่อนไปอีกหกเดือนอย่าเพิ่งอ่านคำวินิจฉัยแล้วขอให้ยกเลิกคำสั่งห้ามปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรี
อืม
เพื่อที่จะให้มาทำหน้าที่ในการบัญชาการอย่างเต็มภาคภูมิในฐานะนายกรัฐมนตรีในการต่อสู้กับเขมรครั้งนี้
ครับ
พี่บอกแล้วพี่มีสองประเด็นประเด็นที่หนึ่งถ้าคุณคิดว่ารอดคุณจะขอเลื่อนทำไม
อ่า ใช่ มันย้อนแย้งกัน อืม
อันที่สองที่คุณบอกว่าอยากให้แพทองธารมาบัญชาการการต่อสู้ครั้งนี้ใครไว้ใจคุณ
<chuckles> คำถามตัวโตๆเลยนะ
ใครไว้ใจคุณ
<chuckles> ครับ
ตอนนี้มีแต่เสียงเรียกร้อง
อืม
ว่าคุณจงมอบอำนาจให้กับทหารเขาแบบเต็มภาคภูมิอย่าไปขวางเขา
อ่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อืม
ใช่ไหมคะคนเขาเชื่อทหารมากและค่อนข้างเชื่อรวมกันเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อืม ใช่ครับ
แต่เขาเชื่อรัฐบาลแค่ห้าเปอร์เซ็นต์
<chuckles>
แต่ที่ไม่เชื่อนั้นเยอะมาก แล้วคุณยังมีหน้ามาบอกว่าขอให้แพทองธารได้มาบัญชาการต่อสู้ครั้งนี้เหรอ
<chuckles>
จะบอกให้ คุณไต่สวนทหารไทยแต่คุณเอาใจขแมร์อ่ะพี่พูดนี้ผิดไหม
ไม่ผิดครับ
เออ ไปเหยียบกับระเบิดเนี่ยเดี๋ยวไปดูซิว่าเดินอันเนี้ยระมัดระวังแค่ไหน เออนั่นใช่ไหมเขาบอกว่าเรายิงหนังสติ๊กเนี่ยไปสอบสวนทวนความดูซิใครยิงหนังสติ๊กยังไง
อืม อืม
เออ
อืม
ทหารไทยทำอะไรตรวจสอบหมด แต่สำหรับกัมพูชา เขายิงโรงพยาบาลเขาไม่ได้ตั้งใจยิง
เออ
เขาก็ยิงกราดกราดไปแต่มันไปโดน
คำพูดนะ นี่คำพูดนะ
เอ
<chuckles>
อ ใช่ คือรู้สึกว่ากัมพูชาไม่มีอะไรผิดเลย
เออ ครับ
เรื่องการวางกับระเบิดก็เรานั่นแหละ ไม่รอบคอบไปเราไปลาดตระเวน
อืม โทษเราอีก
เออ แล้วเราไปยิงหนังสติ๊กกับเขาทำไม
<chuckles>
พี่ถึงบอกไง สอบสวนทหารไทยแต่เอาใจขแม
อืม
แบบนี้ใครจะไว้ใจให้คุณมาบัญชาการ
ครับ
ตอนนี้เขาเรียกร้องด้วยซ้ำไปว่า ให้คุณประกาศออกมาเป็นไอลักษณ์อักษร มอบอำนาจเด็ดขาดให้กับแม่ทัพภาคสองหรือให้กองทัพไทย
เออ
เป็นผู้บัญชาการในการออกมาตรการต่อสู้กับเขมรครั้งนี้
อืม
เขาเรียกร้องอย่างนั้นไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
มีใครเรียกร้องว่าให้เอาแพ